ฮิสโตฟันเดลักซ์เขาเล่าเกร็ดเกี่ยวกับนโปเลียน ซึ่งคนไหนถ้ายังไม่ได้ชมภาพยนตร์เรื่องใหม่ของริดลีย์สกอตก็น่าไปชมนะครับ แต่ว่ามันไม่ได้เป็นภาพยนตร์ซึ่งรายละเอียดเกี่ยวกับประวัติศาสตร์เนี่ยมันเป๊ะสักเท่าไหร่ อย่างไรก็ดีถ้าคุณต้องการความเป๊ะเกี่ยวกับรายละเอียดทางด้านประวัติศาสตร์เกี่ยวกับนโปเลียนเนี่ยมันมีประเด็นซึ่งน่าสนใจซึ่งเป็นเป็นความจริงที่เกิดขึ้นในอดีต ซึ่งไม่ใช่แค่เรื่องเล่า แต่ว่าเป็นเรื่องจริงเกี่ยวกับทัศนคติที่มีความทะเยอทะยาน รักชาติรักแผ่นดิน คิดการใหญ่ egomaniacal ของนโปเลียนโบนาพาร์ตน่าสนใจว่าใน Histofun Deluxe ในเรื่องเล่าเรื่องนี้สั้นๆเนี่ยเขาบอกว่ามีภาพวาดของศิลปินชาวฝรั่งเศส ภาพนี้นะฮะจาร์กมารีกัสตอนเนี่ยเป็นภาพซึ่งปรากฏอยู่ในหนังสือโบนาพาร์ตซึ่งตีพิมพ์ในปี หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ จากภาพเนี่ยนะฮะจะเป็นภาพเด็กชาย ก็คือนโปเลียนสมัยวัย สิบ ขวบเนี่ยเด็กชายนโปเลียนกำลังนั่งครุ่นคิดอยู่ในห้องเรียน ซึ่งเขาอยู่ในห้องเรียนของสถาบันทางการทหารบริแอนเลจาโตบริแอนเลชาโตเนี่ยเป็นสถาบันทางการทหารที่นโปเลียนได้เติบโตขึ้นมาแล้วก็ได้เรียนหนังสือตั้งแต่สมัยวัยเด็ก และปรากฏว่าภาพวาดนี้เนี่ยสะท้อนถึง ambition นะความทะเยอทะยานหรือความใฝ่ฝันของเด็กคนนี้จำได้ไหมครับที่ผมเคยบอกท่านผู้ชมว่าเรื่องของชาติพันธุ์เนี่ยเรื่องของชาติวุฒิเรื่องของความรักชาติรักแผ่นดินเรื่องของความที่ตนเองมีความทะเยอทะยานมีอีโก้ซึ่งจะเป็นผู้ยิ่งใหญ่ในการเป็นหนึ่งในแผ่นดินในการปกครองประเทศชาติเนี่ยมันอยู่ในสายเลือดมันไม่ใช่แค่ไม่ได้อยู่กับการเลี้ยงดูมันอยู่ในสายเลือดคราวนี้ด้วยแสงจากตะเกียงทำให้เห็นในภาพนี้เป็นภาพที่มีเงาของนโปเลียนที่ยิ่งใหญ่ในสมัยวัยสิบขวบเนี่ยสะท้อนไปยังแผนที่ของยุโรปสื่อความหมายว่ายุโรปในอนาคตจะตกอยู่ภายใต้เด็กหนุ่มคนนี้จากเกาะคอร์ซิกาเอาจริงๆแล้วเรื่องเล่านี้เนี่ยความถูกต้องและเป๊ะทางประวัติศาสตร์มันก็อาจจะเป็นที่ถกเถียง อย่างไรก็ดีจากนักประวัติศาสตร์ส่วนใหญ่ ซึ่งเขาเล่าเรื่องในแบบที่ภาพยนตร์ของริดลีย์สกอตไม่ได้เล่าอย่างเต็มที่ก็คือตั้งแต่สมัยวัยเด็กเนี่ยนโปเลียนโบนาพาร์ตเนี่ยแหละมีความทะเยอทะยานที่จะเป็นผู้ยิ่งใหญ่ ในแบบที่คล้ายคลึงนะถ้าเกิดคุณติดตามรายการนี้คล้ายคลึงกับสุลต่านเมเมตที่สามารถทลายกรุงคอนสแตนติโนเปิลได้ มันมีบางสิ่งบางอย่างซึ่งเป็นความใฝ่ฝัน ซึ่งเป็นความทะเยอทะยาน ซึ่งถูกหว่านเมล็ดพันธุ์ ข้ามรุ่นและสืบสายต่อโดยกรรมพันธุ์ ชาติพันธุ์และชาติวุฒิในลักษณะนี้มาในสายเลือด นโปเลียนโบนาพาร์ตเป็นบุคคลซึ่งไม่ธรรมดามาตั้งแต่เด็ก เติบโตขึ้นมาเป็นผู้ยิ่งใหญ่ แต่ว่าความเปราะบางซึ่งจะลุแก่อำนาจก็มีในการที่จะพยายามที่จะใช้กองกำลังทหารของฝรั่งเศสทั้งหมด ขยายดินแดนไปสู่พรมแดนซึ่งไม่สามารถพิชิตได้พ่ายแพ้กลับมาต่อ Mother Russia